มาเลยจ้ะกินไอศครีมมะพร้าวนำกัน ทิมไว้โดน ละลายแน่ <laughs> แบบนี้ต้องฟ้าวกินเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวโจจะได้สดสดแต่น้ำเด้ <laughs> ไปนั่งเล่นมือถือเพื่อน มันเริ่มกลายเป็นน้ำแล้วล่ะจ้ะ มันคือไอศครีมมะพร้าวนะคะ อืม ใส่อะไรมั่งอยากให้เห็นชัดๆ มันก็จะมี ถั่วเหลือง อืม ถั่วลิสง เป็นไอศครีมมะพร้าวอ่อนนะคะคุณเพื่อน อืม แซ่บๆ ซื้อแล้วให้นั่งเล่นมือถือเพื่อน มันก็เริ่มจะไปแล้ว ใครจะได้ซดน้ำไอศครีมมันนี่ละ ทำมาจากมะพร้าวนะคะ มันก็จะมันแซ่บๆ